โอเคก็กราบสวัสดีนะครับผมท่านผู้ชมที่น่ารักที่ดูกันอยู่เป็นประจำที่ช่อง Mark AP และใครที่เข้ามาดูใหม่ก็ยินดีต้อนรับเช่นเดียวกันนะครับผมยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเลยก็ไม่เจอกันหลายวันเลยนะครับผมวันนี้ถ้าเสียงแปลกๆก็ขออภัยไว้ก่อนเลยนะครับเพราะว่า เจ็บคอเล็กน้อยและใครที่หาเว็บเติมเกมที่ถูกเติมไวขั้นเทพอย่างเทพฮับตอนนี้ระบบคูปองส่วนลดก็มาแล้วกดค้นหาโค้ด Mark AP แล้วเก็บโค้ดได้เลยรีบเก็บด่วนโค้ดมีจำนวนจำกัดและโค้ดสามารถกดใส่ตอนเติมได้เลยส่วนลดและโค้ดก็จะขึ้นโชว์ให้แบบนี้เติมถูกเติมไวต้องเทพฮับลิงก์อยู่ในคำอธิบายเข้าไปเติมได้เลย ไปนะครับผมแต่ว่าก็ยังมาอัปเดตกิจกรรมให้ท่านผู้ชมฟังกันนะครับผมก็คือตอนแรกเนี่ยที่เราลงไปสักประมาณสามวันที่แล้วนะครับผมคลิปล่าสุดเนี่ยเราก็บอกกิจกรรมไปพอสมควรแล้วว่าอันไหนจะมาตอนไหนแล้วก็มาแบบไหนบ้างนั่นเองนะครับผมแต่ว่าวันนี้เราก็เดี๋ยวมาอัปเดตกันต่อเลยก็คือยังมีคนแบบว่าถามกันเข้ามาอยู่นะครับผมก็คือมันจะเริ่มจากตัวมินาโตะนะครับที่เป็นร้านมืดตัวนี้ผมก็ได้ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถือว่าเยอะนะบางคนแบบได้น้อย หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็มีนะครับผมเคยเห็นแต่ว่าก็อันนี้ผมได้ แปดสิบห้า ก็ถือว่าดวงดีใช้ได้เลยนะครับผมแล้วก็มีพวก อีโว กลางนู่นนี่นั่นนะครับผมมีท่าเทพสายฟ้าเหินนะครับแบบที่เราได้บอกไปเลยนั่นเองนะครับผมแล้วก็จะมีตั๋วนี่อันนี้คือมันแบบต่อเนื่องกันเลยนะครับผมกิจกรรมอันนี้มาวันตั้งแต่วันที่สองเนาะแล้วก็ได้ตั๋ววงล้อ เอ็ม พี สี่สิบ ไปในวันที่สามนะครับผมที่เข้ามาสำหรับพรามเจ็ดแต่ถ้าใครยังไม่ไม่ถึงพรามเจ็ดนะครับผมก็รอวันที่หกก็คือคืนนี้เนี่ยเดี๋ยวมันก็จะใช้ได้แล้วนะครับผมสำหรับตู้รังผึ้งมรดกอุจิวะนะครับผมสำหรับ เอ็ม พี สี่สิบ นั่นเองตัวนี้ก็ยังไม่ได้จัดนะครับผมเดี๋ยวเรามาจัดกันเลยดีกว่านะครับผมนี่ถ้าใครจะเติมจัด เอ็ม พี สี่สิบ ก็เทพฮับนะครับผมไปเทพฮับนะครับไปเติมกันได้เลยนะครับผมก็ลิงก์อยู่ในคำอธิบายเลยเนาะแล้วก็ใครที่เติมแล้วเป็นแบบว่าเติมไม่เป็นนะครับผมหรือว่าเติมแล้วไม่เข้าอะไรแบบนี้เนี่ยก็กรุณานะครับผมทักไปที่เพจอันนี้นะครับผมเท่านั้นนะครับผมลิงก์เพจก็อยู่ในคำอธิบายเหมือนกันนะครับผมแล้วก็ไม่ต้องไปคอมเมนต์โพสต์นะครับผมขั้นตอนแรกกดเข้าเพจไปนะครับผมกดส่งข้อความนะครับผมแจ้งปัญหาไว้ก็รอสักครู่นะครับผมสักประมาณเอ่อรอไปก่อนนะครับผมแป๊บหนึ่งแล้วก็ถ้าไม่ตอบจริงๆเกินแบบ สามสี่ ชั่วโมงอะไรงี้ก็ค่อยมาคอมเมนต์หน้าโพสต์นะครับผมว่าตอบคอมเมนต์ตอบแชทหน่อยแอดมินอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับผมอย่า discredit กันนะครับไม่น่ารักนะโอเคนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาจัดเจ้าตัว เอ็ม พี สี่สิบ มรดกอุจิวะกันก่อนเลยดีกว่านะครับผมก็คือคืนนี้ใครไม่ถึงพรามเจ็ดก็สามารถจัดได้เหมือนกันนะครับผมตัวนี้นะก็อู้ออกยี่สิบเลยนะถือว่าใช้ได้นะครับผมฮะโอ้ตกใจนะฮะตกใจตกใจแหมนึกว่าจะออกแบบออกเลยอะไรแบบนี้นะ โอเคครับผมตาละสิบสี่ตาละ สิบหก โอเค ก็ถือว่าใช้ได้นะครับผมไม่ได้เกลืออะไรมากนะออกสิบบวกสิบบวกเลยแล้วก็โทเค็นตัวนี้เนี่ยสามารถเก็บไว้ใช้กับตัวเพนโอบิโตะแล้วก็ มาดาระได้ด้วยนะครับผมสำหรับโทเค็นกลางตัวนี้เนาะก็จัดไปเลยครับชิวๆไปเพราะว่ายังไงมันก็ได้ใช้อยู่แล้วนะครับผมตัวนี้นะ โอเคมารัวๆผมมันไม่ออกเลยเหรอ เอ็ม พี สี่สิบ แบบว่ารางวัลใหญ่อะไรแบบนี้ โอเคน่าจะหวังเยอะไปหน่อยนะครับไม่เป็นไรนะ <laughs> ก็กดไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับผมโดนไปเท่าไหร่ก็ดูจำนวนเพชรเอาแล้วกันนะว่าตอนแรกมันเท่าไหร่นะครับแล้วก็ตอนนี้แบบโอ้โหเริ่มร่อยหรอแล้วนะครับผมเหลือก็เหลือประมาณนี้นะครับผมอันนี้ก็คือแบบเกือบพอดีเลยนะนะครับก็โดนไปประมาณนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวเท่าไหร่เดี๋ยวจะขึ้นให้ดูอีกทีนึงนะฮะโอ้โหอย่างเท่ครับเปลี่ยนได้สามสีนะ เอ็ม พี สี่สิบ ตัวนี้มรดกอุจิวะนะครับผมอุจิฮะมาดาระนะครับผมอุจิฮะเอ่อซาสึเกะแล้วก็อุจิฮะอุจิวะเอออุจิวะซาสึเกะนะครับผมมันอุจิฮะหรืออุจิวะนั่นแหละนะครับผมอุจิวะสิเออนั่นแหละนะครับผมก็มาแยกได้สามสีด้วยตัวนี้แล้วก็สำหรับถ้าจบเนี่ยจะมาแยกนะครับผมตอนนี้เหมือนมีแว่วๆมาว่าอาจจะเป็นตู้รังผึ้งด้วยนะครับผมแต่อาจจะใช้โทเค็นเดียวกันไม่ได้สำหรับไอ้ตัวโทเค็นสีส้มนะครับผมคาดว่าจะใช้ไม่ได้เนาะถ้ามาเป็นรังผึ้งก็ต้องมารอดูกันอีกทีนึงนะครับผมอย่างที่บอกไปว่าของ collab ใหญ่แบบนี้เนี่ยชุดแบบ พวกแบบของที่เป็นของหลักๆเนี่ยมันจะมาเหมือนกันนะครับผมแต่บางอย่างมันอาจจะมาไม่เหมือนกันแบบของยิบย่อยอะไรแบบนี้นั่นเองนะครับผมแล้วก็จะมีเป็นของที่ถามกันเข้ามาว่า Sky Drive Itachi เนี่ยจะมายังไงนะครับผมตัวนี้ก็คือมาเป็นตู้แปดนะครับผมถ้าพร้อมเซิร์ฟอื่นก็อาจจะเป็นวันที่เก้านะครับแต่ว่าถ้าไม่พร้อมเซิร์ฟอื่นก็อาจจะช่วงประมาณวันที่สิบประมาณเนี้ยไม่ไม่เกินบวกลบไม่เกินสองวันประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ ปกติเซิร์ฟอื่นแล้วจะเอาเข้ามาพร้อมกับท่าเปิดตัวเนาะแต่ว่าเซิร์ฟไทยก็เอาแยกเข้ามาสองรอบนะครับผมอันนี้บางเซิร์ฟนะบางเซิร์ฟไม่ใช่ทั้งหมดนะครับผมเดี๋ยวจะว่าเซิร์ฟไทยแบบหิวเงินนู่นนี่นั่นนะครับผมนะโอเคก็เดี๋ยวเรามาจัดท่าเปิดตัวกันด้วยดีกว่านะครับผมตัวนี้ก็เอาอันที่มีแล้วออกไปนะครับตู้แปดเหมาก็หนึ่งเก้าสองสองนะครับผมถ้าเหมานะผมไม่รู้ว่าผมจะเหมาหรือเปล่าเนี่ย โอเคฮะ โอเคครับทรงนี้อ้าวไม่เหมานะครับคนไทย อันนี้ไม่เหมานะครับบอกเลยวิ ไม่เหมาไม่เหมา ไม่เหมาแล้วเหลือสองช่องด้วยอันนี้แบบโอ้โหอันนี้ถือว่าดวงดีนะผมว่าแต่ว่าคนน่าจะไม่เหมาเยอะนะผมว่าตู้นี้ผมเห็นแบบหลายคนแบบออกเลยก็มีนะครับเก้าเพชรก็มีนะเดี๋ยวเราลองใส่ไปเลยก็แล้วกันนะฮะนี่อย่างเท่อะผมบอกเลยแล้วคือแบบถ้ามันค้างได้ด้วยแล้วมันก็มีพื้นหลังสีแดงแบบนี้ด้วยนะฮะโอ้โหดูฮะ อลังการงานสร้างนะครับผมแดงแป๊ด นะครับผมแล้วก็จะมีเป็นตัวชุดนะครับตัวเพนที่จะมาในวันที่แปดนะครับใช้โทเค็นตัว เอ็ม พี สี่สิบ ได้นะครับผมแล้วก็ อ่าเป็นเอ้ยไม่ใช่เป็นตัวแบบเป็นรังผึ้งนะครับผมโทษพูดผิดพูดผิดเป็นรังผึ้งนะครับผมคือชุดเนี่ยจะเป็นรังผึ้งหมดเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเพนนะครับผมมาดาระแล้วก็โอบิโตะแล้วครับผมแล้วก็คือบางคนเนี่ยได้โอโรจิมารุแล้วด้วยนะครับผมคลิปที่แล้วที่ผมบอกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ กว่าจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถึงจะได้เนี่ยอะไรแบบนี้เนี่ยผมหมายถึงวิธีการเล่นเฉยๆนะครับผมว่าถ้ายิ่งอัตราความสำเร็จสูงนะครับผมมันก็จะมีโอกาสชนะไปเรื่อยๆนั่นเองนะผมไม่ได้หมายถึงว่ามันจะร้อยทุกอันอะไรแบบนี้นะครับผมคนดูก็เข้าใจผิดแล้วก็มาบอกผมว่าเอ่อไม่ต้องถึงร้อยก็ได้พี่จริงๆมันก็ไม่ต้องถึงร้อยหรอกนะครับผมถ้าถึงร้อยเนี่ยเดือนนึงก็ไม่เสร็จนะครับผมจริงๆกิจกรรมนี้เนาะนะครับผมแล้วก็จะมีเป็นตัวกิจกรรมที่ไม่ใช่นารูโตะกันบ้างที่ถามกันเข้ามานะครับผมว่า ตัวตู้นะครับผมโทเค็นไม้แขวนเสื้อเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นตู้อะไรนะครับผมก็คือจะเปลี่ยนเป็นตู้หน้ากากเช่นเดียวกันนะครับอันนี้ก็จะมาในวันที่เจ็ดเนาะก็จะมีเป็นหน้ากากหน้ากากตัวนี้นะครับผมหน้ากากตัวนี้แล้วก็หน้ากากตัวนี้นะครับหน้ากาก เอฟ เอฟ เอ็น เอส สาม นะครับผมตัวนี้ก็เป็นหน้ากากเกี่ยวกับการแข่งเหมือนกันนะครับผมแต่ว่าเซิร์ฟไทยก็ไม่ได้ฮิตอะไรมากนะตัวนี้นะครับแล้วก็มีผ้าปิดปากตัวนี้นะครับผมที่มาพร้อมกับวินมอเตอร์ไซค์รอบนู้นเลยนะครับผมที่เป็นลานมืดเนาะแต่ตัวนี้ก็มาเป็นเจ้าตัวลัคกี้นะครับผมลัคกี้รอยัลที่เป็นโทเค็นไม้แขวนเสื้อนั่นเองแล้วก็มีหน้ากากลงหลอมด้วยนะครับผมตัวนี้ก็คือหน้ากากยอดฮิตอันนึงเลยนะครับเข้ามาในวันที่เจ็ดถึงวันที่สิบแปดสิงหาคมนั่นเองนะครับผมแล้วก็ จะมีเป็นอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับผมที่ถามกันเข้ามาก็คือจะเป็นตัวคลังนะครับผมคลังว่าจะเปลี่ยนเป็นมีอะไรบ้างนะครับผมตัวเก่าก็จะมีเป็น พี เก้าสิบ นะครับผมแล้วก็อ่าสกานั่นเองที่ยังอยู่นะครับผมแล้วก็ตัวใหม่ที่เข้ามาเลยเนี่ยก็คือจะเป็นตัวอ่า เอ เอ็น นะครับผม เอ เอ็น เก้าสิบสี่ ตัวนี้เลย Evil Howler ตัวนี้นะครับผม damage หนึ่งลั่นสองเนอะแล้วก็จะมีเป็นตัวพาราฟอลด้วยนะครับผมจะมาแล้วนะสำหรับพาราฟอลนะครับผมใครรอคอยมันก็มาในคลังแล้วนะครับผมรอบนี้ตั้งแต่วันที่สิบไปจนถึงวันที่ห้ากันยายนเลยนั่นเองนะครับผมนี่หลายๆคนรอนะพาราฟอลตัวนี้นะครับผม damage หนึ่งลั่นสองนะครับผมนี้แล้วสวยด้วยนะประเด็นนะครับผมตัวนี้นะก็อันนี้เป็นคลังใหม่นะครับผมแล้วก็ตู้โทเค็นกลางไม้แขวนเสื้ออันใหม่นะแล้วก็อย่างอื่นก็ น่าจะบอกไปหมดแล้วนะครับผมสำหรับกิจกรรมนารูโตะเนาะน่าจะไม่มีอะไรมากแล้วมาดาระเพนโอบิโตะโอโรจิมารุอ่ารู้ที่มากันหมดแล้วว่ามายังไงบ้างนะครับผม เอ็ม พี สี่ ศูนย์จัดกันไปแล้วแล้วก็คืนนี้ใครไม่ใช่พามเจ็ดก็จัดได้เหมือนกันนะครับผมแล้วก็จะมีเป็นอื่นๆน่าจะมาหมดแล้วนะครับไอซ์วอลตัวนี้ก็ ไม่แน่อาจจะมาพร้อมกับเจ้าตัวมาดาระนะครับผมอาจจะนะอาจจะแล้วก็มีเนตเดอิดาระเนาะอันนี้ก็เป็นของเอ่อของฟรีเช่นเดียวกันนะครับผมแล้วก็จะมีเป็นท่าทางซูซาโนะโอะนะครับผมถ้าใครได้โอโรจิมารุแล้ววันที่แปดถ้าได้เพนมาก็คือได้เลยนะครับผมสำหรับชุดนี้เนาะอ่าสำหรับตัวท่ามหึมาตัวนี้นั่นเองนะครับผมแล้วก็ท่ากลุ่มท่านี้นะครับผมแล้วก็ท่าพ่นไฟเนี่ยยังไม่มีแววมาเหมือนกันว่าจะมาแบบไหนนะครับก็รอดูเนาะแล้วก็อื่นๆน่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับผมส่วนใหญ่จะเป็นของฟรีหมดเลยแล้วก็ซูซาโนะโอะจะมาเป็นตู้แปดนั่นเองนะครับผมที่เป็น Sky Drive นะครับไม่ใช่ Sky Wing เนาะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันในส่วนของคลิปนี้นะครับผมใครเติมก็อย่าลืมนะครับผมเทพฮับลิงก์อยู่ในคำอธิบายไปเติมกันได้แล้วก็ใครเติมไม่เป็นหรือเติมไม่เข้านะครับทักเพจกรุณาทักข้อความเพจนะครับผมอย่าเพิ่งคิดไปว่าเพจแบบว่าบิดนู่นนี่นั่นนะครับผมเพราะว่าเพจนี้เนี่ยไม่บิดแน่นอนนะครับถ้าบิดมันอยู่ไม่ได้มานานขนาดนี้นะครับผมโอเคก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับผมใครชอบก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะกด subscribe เป็นกำลังใจให้ Mark AP ด้วยสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายกรุ๊ป